โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกัน นึกมานึกมา นี่เราจะมาตีปลาช่อนกันท่านผู้ชม ตีปลาช่อนปลากระสูบ หมายนี่บอกได้คำเดียวสวยมาก แบ่งยากัน กัดไปหลายทีเมื่อกี้ ที่หมายก่อน ชุดที่เราใช้อันนี้เป็นลอก G-Max กับคันซากุระแปดสิบเจ็ด มีอีกชุดหนึ่งแต่ว่าแฟนใช้อยู่ ใช้ตกเหยื่อปั้น อุ๊ย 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 มาแล้ว ไอ้ป๊อก เต็มปากตัวนี้ <laughs> นี่ Hunter วี หก ขายของสักหน่อย แต่เขาไม่ได้จ่าย เราจ่าย ขีบบนปลาก็ไม่มี อืม ตัว โอ้ย แม่งทำกางเกงเปียกเลยปลา ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็ก ตัวนั้นถึงนั้นมีตัวใหญ่ที่ไม่ติดโคนนั้น โอ้เข้าป่าเลยตีแรงเกิน มาแล้วหนึ่งแต้ม อุ้ยมันกัดอยู่ตรงนู้น กัดอยู่ฟอง พี่มาตรงนี้แล้วน้อง สาหร่ายเยอะเกิน <laughs> ปลากัดไม่โดน นี่กัดตรงนี้เลย น่าจะมีปลากระสูบมั้ง เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเหยื่อกระสูบนะ ดูตาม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  ตามตามตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ออกมาจากสาหร่ายเนาะ อุ้ย มาแล้วแม่ตัวที่สอง ตัวที่สอง เฮ้ย ปลาช่อน ใช่เออตัวที่สอง ว่าแล้วมีตัวไม่ใช่ตัวนี้เมื่อกี้ พุ่งออกมาคนละด้านเลย เอ้ย เอ้ยคาย ตัวเล็กไปหน่อยตอนนี้ ไม่หน่อยเล็กมาก โอ้ย มีอีกมุมนี้มีอีก น้ำมันตื้นแล้วมันมีน้ำลงมาจากเทือกเขาพอดี กัดซักกระเด็นลากสายไปเลย เราก็โต๊ะกระจายหมดเลย กัดดูดู ไม่เหยื่ออยู่ <laughs> ทุน สภาพเหยื่อ เออเดี๋ยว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 อย่ารีบอย่ารีบ ยังอยู่ตรงนี้ยังขออยู่ตรงนี้ก่อน ยังไม่อุ้ย เหยื่อเทียบคันเมื่อกี้ ยังอยากอยู่ตรงนี้อยู่อีก ส่งสายน้ำไปหน่อยเมื่อกี้เกือบหลุด อุ้ย ชิบหาย อือเรียบร้อยเหยื่อติดเปลี่ยนไม้ไม้แตก อืมนี่นี่ เหยื่อติดเหยื่อติด จะจะจะ อุ้ยช่วยช่วยช่วย ปล่อยลืมปล่อยเบรก อืมสวยมากเลยตรงนี้มีอีกหลายตัว เหยื่อติดซะก่อนหมายแตก โอ้ย แดดแยงตา อุ้ย อยู่ใต้น้ำนี่เอง เหนื่อยเล่นเอาเหนื่อยตอนนี้ <laughs> ย้ำต้องย้ำหน่อยที่นี่ โอ้ย ตัวที่สามกับกบยาง Hunter วี หก เก็บไปอีกหนึ่ง ต้อง ไม่ถึงได้ ดูเข้าปาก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  อีกหนึ่งแต้ม ตัวเล็กๆนิดเดียว <laughs> ไปข้างหลังเลย ข้างหลังไม่มีน้ำ โอ้ย